ครับมื้อนี้ก็สิพามาไต่หอยเชอรี่นะครับ ครับเห็นบ่ครับ จับกันเป็นกลุ่มอยู่ครับ หอยหลายแฮงครับอยู่นี่ อยู่หม้องคลองครับน้ำไหล อยู่ใต้สะพานครับอ๋อ อยู่แบบนี้ครับเต็มเลย มีแต่หอยครับ นี่ครับ หอยเบิดเลยครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่น นี่ครับจับเต็มเลยอยู่ไหม หม้องน้ำไหลครับ หอยเบิดเลยครับพุ่น อู้หลายแฮงครับต้นสวน สิเก็บไปเลี้ยงครับ สิพาเอาเพิ่นไปเลี้ยงไปขยายพันธุ์ครับ ครับ โอ้ย เยอะขนาดครับ เต็มไม้เลย เอาไปเลี้ยงแพร่พันธุ์จั่งซี้คือสิดีครับแต่ หม้องนี้ เป็นน้ำไหลนะครับ เป็นคลองครับ แต่หม้องผมสิเอาไปเลี้ยงนี่เป็นหนองครับ พู้นครับหอยเต็มอยู่ บ่รู้ว่าสิเลี้ยงได้บ่ครับอยู่หนองน้ำบ่ไหล ป๊าดครับเต็มเสาเลยใต้สะพาน เรียบร้อยครับ ครับกองเลยอยู่พื้นครับ มีแต่หอยครับ มานะครับมื้อนี้ มาบ่เสียเที่ยวครับ หลายแฮงครับ แต่ก็เก็บไปแล้วครับได้คุหนึ่ง ก็เลยถ่ายคลิปไปครับไปท่าเบิ่งครับไปพี่น้องเบิ่ง ว่าหอยมักอยู่แบบใด อยู่แบบนี้ครับธรรมชาติเพิ่นน้ำใสครับบ่บ่ค่อยมักน้ำนิ่งครับ น้ำไหลผ่านแฮ่งดี นะครับคิดว่า ก็สิเอาไปทดลองเลี้ยงเบิ่งครับจั่งใดก็ได้ ว่าสิได้บ่ นี่ครับอยู่ต้นเสาก็มีครับใต้สะพาน มีไข่เห็นไข่ครับนี่ครับไข่หอย ครับ ครับเก็บได้ เกือบเต็มคุแล้วครับ ได้กับปูตัวหนึ่งครับ หน่วยสีทองก็มีครับครับหลายๆหน่วยครับ แต่หน่วยบ่ใหญ่ครับได้แต่ลูก พอดีเอาไปขุนครับนี่เป็นใหญ่ ครับ หอย เก็บ ไปเลี้ยงครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกครับ จั่งใดก็ฝาก กด ติดตามแหน่เด้อครับเฮ็ดคลิปใหม่ครับ ครับผม